สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบนซ์มี trick ดีๆสำหรับคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังดูทริปดูทัวร์แน่นะคะ เพราะตอนนี้ high season เลยค่ะ ตอนนี้มี plan อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ดู TikTok ก็แล้ว ดู Facebook ก็แล้ว ดู YouTube ก็แล้ว หาเนื้อหาไม่ได้เลย ยากจังเลย เขาบอกว่าที่เที่ยวน่าสนใจ 10 แห่งเนี้ยค่ะ แบบเข้าไปแล้วก็ยังดูไม่เข้าใจ บอกเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าใช้ซัมซุงหนูบอกเลยง่ายเลย AI ควบคุมการใช้งานทำให้ชีวิตเราง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ แค่คุณลูกค้ามีแอปพลิเคชัน Gemini นั่นเองค่ะ Gemini ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นฮอกไกโด แนะนำค่ะคุณลูกค้าค่ะ เข้าไปใน YouTube ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าง่ายยังไง เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์สถานที่หรือประเทศที่เราอยากไป อยากไปญี่ปุ่น นี่เลือกเลยค่ะ ญี่ปุ่น นี่ ญี่ปุ่นนะคะ และเราใช้ตัวช่วยตัวนี้ละค่ะ ช่วยสรุปให้เราที่เที่ยวนะคะ Hi Google.
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ8
Hi Google.
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโน
Hi Google. แล้ว Gemini ก็ขึ้นมานะคะ Hi Google.
บิสึนะคะ มาจากซัปโปโรแบบว่า
แล้วเราก็พูดเลย Hey Google แล้วก็จะขึ้นวิดีโอตัวนี้มา เราก็พูดกับ Gemini เลย ช่วยสรุป YouTube นี้ให้หน่อยค่ะ บอกเลยว่าดีมาก เขาจะบอกเลยค่ะว่าที่เที่ยวที่สำคัญมีอะไรบ้าง และถ้าไปที่นี่คุณจะได้อะไร เหมือนคลิปนี้เราไปเที่ยวที่ประมงในฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีการสำรวจเมือง ชื่อเมืองร้านเบอร์เกอร์ไก่ที่เป็นที่ยอดฮิตของเขานะคะ และก็จะมีเมืองที่สวยงามนะคะ โดยการเดินเที่ยวในหมู่หรือว่าชนบทของฮอกไกโด หนูบอกเลยค่ะว่าคุณลูกค้ามี Gemini ในซัมซุงบอกเลยชีวิตของแต่ละวันของคุณลูกค้าง่ายมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวทริปหน้าหรือ trick ดีๆ เดี๋ยวเบนจะเอามาแนะนำคุณลูกค้าใหม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวไปให้ Gemini สรุปประเทศที่สวยๆกันก่อนนะคะ